สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยายดอก ชาแนล คนมักอ้างมาอ้างอีกแล้วมื้อนี้ สิกินอันนี้ล่ะค่ะ จักสิไล่บ่ได้ดอก ว่าสิเอาขึ้นไปกินเทิงๆ หาสิได้สตืมสตืมตาม มึงดูกระเทียมเพิ่นหนาวไหม ยังกะหนาวเนี่ย บ่เฮ็ดเผ็ดเพราะหยัง เอาไปให้น้องซาโจ ให้น้องซาโจ มื้ออื่น ทำงานครึ่งวันค่ะ พรุ่งนี้ทำงานครึ่งวันค่ะ โอ้ย นางว่าอยากกิน โอ้ย เอาใจไว้ก่อน ไผบ่ฮู้ละ ยายดอกนะ ประเภทเลียแข้งเลียขาค่ะ เว้าบ่อยากอายนี่ละ เฮ็ดงานอย่างเดียวเมื่อยก็สิตาย หยังก็เขาเอิ้น ตำแหน่งก็บ่ขึ้น หยังก็บ่ขึ้น เลียแข้งเลียขาแน่ก็เงินเดือนก็ขึ้น โบนัสก็ดี โอเคบ่ค่ะ อันนี้ของยายดอกนะคะ เอาอันนั้นน่ะ อ้างต่อนี่ ซิมแล้วแซ่บหลาย แต่ว่าต้องมีบักพริก อันของนาง ของนางเด้อ บ่ต้องเผ็ดหลาย เผ็ดมากก็ไม่ได้ค่ะ จากเขากินบ่กิน เดี๋ยวสิเอาบักพริกโรยให้หล่อนอยู่ เพราะว่า ว่าบ่อยากอายละค่ะ เจ้าของบริษัท ว่ามันคักๆโลด แม่นบ่ ไผบ่ฮู้ละ ไผเฮ็ดบ่เฮ็ด บ่เป็นหยัง ยายดอกทำค่ะ ยายดอกทำ ยายดอกดูแล พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใส่เต็มพืดๆเลย ให้บักเอฟ คนธรรมดาได้กินเนี่ย สี่คนห้าคนนี่ <laughs> ถ้าเป็นหมู่ในโรงงาน <laughs> เว้าซื่อๆ เว้าบ่อยากอายค่ะ ให้ผู้ละนิดผู้ละหน่อย แต่อันนี้คนพิเศษค่ะ เว้าบ่อยากอายเลย ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ยายดอกคนมักอ้าง ยายดอกกล้าเว้า มีทอดข้าว มีอันนั้น อันแหนมคุกบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่เขาอันสิกินบ่กิน อันหยังก็เอิ้นอะไรนะ คาเล่ คาเล่ เขาเรียกอะไรนะ แกงเผ็ดอ่ะ พริกแกงเผ็ดก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะ เอาไข่ใส่แทนทอดข้าว มื้อใส่ไปเพราะว่าเผ็ดพะนะ แต่ว่าแล้วแต่มื้อเพิ่นดอก แล้วแต่เขาอารมณ์ของเขา คนมีตังค์ค่ะ คนมีตังค์ <laughs> นางหัวกะเลิกกับเมียบ่เนี่ย แต่กี้เป็นแฟนเก่าลูกสาวยายดอก ยายดอกสิมาให้รื้อฟื้นกันนะ <laughs> เว้าไปคนเฮา มีแนวเว้าเนาะ มึงน่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้จ้า ย่องยายดอกได้เด้อ นี่ของยายดอก ยายดอกสิไปกินทั้งเทิง อันนั้นก็ซ่างเพิ่นเถาะเนาะ แค่นี้แหละค่ะ I love you I love you I love you หลายค่ะ Bye bye กิ้ง see you จั่งเอาไปกิน จักสิขึ้นบ่ขึ้นดอกค่ะ I love you ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ I love you Merry Christmas and Happy New Year แม่นบ่ คุณน่ะ มาดามฝรั่งเศสก็ว่าซานอ้างลูกสาว เฮาลูกสาวอยู่เมืองไทยอ้างบ่ได้เนาะ คุณชายตีหนาบก็ โอ้ย แจกข้าวกันไป แจกกันไป บ่าวเอ็ดก็งะ อันงัวควาย อันมาดามวนิดาขา พี่อยากทำลูกชิ้น โอเคเนาะ เอาซ้ำนี่ล่ะ I love you bye see you เอายอดบักพริกไปให้หล่อนในหามันสิงาม <laughs> Bye I love you see you.